สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าติ๊กจะทำ หมูตะไคร้ลุยสวนให้เพื่อนๆได้ ลองทำ กินดูนะ เพราะว่าวันนี้ป้าจะกินหมูตะไคร้ลุยสวน ก็เลยอยากถ่ายคลิปนี้มาให้เพื่อนๆเพื่ออยากทำเหมือนป้าลองกินเหมือนป้าดู อร่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมนะ ก็มีวันนี้วันนี้ป้าใช้หมู สันคอ หมู สันคอหมูแล้วส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยว มาดูนะคะ เนี่ย มีพริกไทย ตะไคร้ ผงกะหรี่ รากผักชี น้ำตาล น้ำตาลสสักสองสองชอบหวานก็เพิ่มอีกได้ กระเทียมสักสามหัว แล้วก็ หอมใส่เข้าไปตำเข้าไป มี เดี๋ยวจะตำให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะมาผสมให้ดูนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาซีอิ๊วอีก แล้วก็มี ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อนโต๊ะ หมูหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวมาดูป้าตำเครื่องแกงนะคะ แล้วก็ผักสดผักสด แล้วแต่เราชอบมีใบชะพลูมี ผักสลัด เราอยากกินผักอะไรเราก็ เอามาห่อ ห่อกินกับหมู มีขนมจีนด้วย เดี๋ยวป้าตำเครื่องแกงนะ มี ตำรากผักชีก่อน ใส่ลงไป ตะไคร้ใส่ลงไป กระเทียมใส่ลงไป แล้วก็หอมใส่ลงไป แล้วก็ตำ ตำให้ละเอียดเลย ละเอียดยิบเลยนะ พอเราตำได้ละเอียดแล้ว เราก็ ตักใส่ถ้วยเอาไว้ ผสมหมักใส่กับหมู ละเอียดแล้ว ละเอียดแล้วละเอียดแค่นี้พอแล้ว เนาะ พอทำได้ละเอียดแล้ว เราก็เอามาหมัก เอาหมูใส่ ใส่ลงไป เอาหมูใส่ลงไป แล้วก็เอา ส่วนผสมลงไป พริกไทย พริกไทยสอง สอง สองช้อนชา แล้วก็น้ำตาลก็สองช้อนชา ผงหนึ่ง หนึ่งซอง ผงไอ้ผงกะหรี่ ใส่หอมหอม หนึ่งซอง แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วเราก็คลุกคลุกคลุกไว้ด้วยกัน พอคลุกคลุกให้เข้ากันแล้วเราก็เอาไป หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอามาย่าง พอเราคลุกเข้าที่ เพื่อนๆไม่ถนัดก็ไม่ต้องเอาใส่ถุงมือก็ได้นะ ป้าทำให้ดูป้าเลย ใส่ถุงมือให้มันดู สะอาดตา เนี่ยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปหมักไว้สักครึ่งชั่วโมง พอหมักได้เข้าที่แล้ว เราก็เอามาย่าง เอามาใส่ถาดย่าง ป้าใช้เตาไฟฟ้า เพื่อนๆถ้าไม่มีเตาไฟฟ้าก็ใช้เตาถ่าน ย่างก็ยิ่งหอมอร่อยกว่าเตาไฟฟ้านะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเตาไฟฟ้าเอาความสะดวกก็ ย่างด้วยเตาไฟฟ้าก็ได้ แต่ใช้สันคอหมูอ่ะ มันจะอร่อย มัน มัน มันมันน้อยกว่าหมูสามชั้น ป้าชอบกินสันคอหมู ป้าลืมบอกใส่ตะไคร้สักห้าหัว ตำตะไคร้ใส่ตะไคร้ตำลงไปสักห้าหัว ตอนที่เราจะตำ เดี๋ยวเอาไปย่างกัน อย่างเงี้ย เดี๋ยวป้าเอาไปย่าง ใส่เตา ไฟฟ้า เปิดไฟย่าง ครั้งละประมาณ ยี่สิบนาที ใช้ร้อยห้าสิบ ใช้ไฟร้อยห้าสิบ อยู่ที่เตาของเราด้วยนะ อันนี้ใช้อยู่ร้อย เอายี่สิบ ทีละยี่สิบ พอมันเหลืองแล้วก็พลิกหน้าให้อีก ยี่สิบนาทีแล้ว พอมันเหลืองหน่อยเราก็พลิก พลิกเอาอีกรอบนึง แล้วแต่ ชอบกิน เหลืองๆกินเกรียมๆก็ เพิ่มอีก นะคะ อีกสักยี่สิบนาที สุกแล้ว เหลืองนะ เหลือแค่นี้มา เดี๋ยวเราเอามาหั่น แล้วก็ จัดโต๊ะกินได้เลย ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็มีน้ำตาล น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนครึ่งโต๊ะ น้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำส้มสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ถั่วไว้โรยหน้า พริกหนึ่งถ้วย เอาไปตำแล้วก็ใส่ลงไปน้ำจิ้มเลย ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เรานะ นี่ส่วนผสมใส่ลงไป อันนี้น้ำส้ม น้ำเปล่า น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เอามาต้ม ให้มันละลาย พอละลายแล้วเราก็เอามากินได้เลย เอามาห่อ เอามาราด เวลาห่อกินเราก็ราด พอมันเดือดแล้วก็ เสร็จแล้วเอามา กินได้เลย พริกเราก็เอามาลวก ลวกให้ มันสุก สุกแล้วเราก็เอาไปปั่น ปั่นแล้วก็เอามาใส่น้ำจิ้ม ได้ อร่อย ลวกให้สุกหน่อย ค่อยปั่น พอเราลวกเสร็จเราก็ปั่น ปั่นแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เอาไว้ใส่กับน้ำจิ้ม อันนี้พริก พริกปั่น พริกสดลวกแล้วก็ปั่น ขนมจีน น้ำจิ้ม ผัก พริกกระเทียมแตงกวาหมูตะไคร้ อร่อย เสร็จแล้วเราก็ห่อกิน เอาเฟิร์สนี่ผักผักห่อผัก ใส่ห่ออย่างนี้ ใส่กระเทียมกระเทียม ใส่พริกใส่หมู ใส่หมูห่ออย่างนี้ อย่างนี้ ห่ออย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปน้ำจิ้มมีถั่วด้วย
เรื่องนี้ไปดูการจุดดับเพลิงที่มุ่งมั่นตั้งใจสุดชีวิต
อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมทำกินนะ และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 ง นะคะ สวัสดีค่ะ